เดือนมีนาคมยังเป็นวันเกิดของช่อง สาม ด้วยนะคะ ญาญ่าก็เลยฝากคำอวยพรให้กับช่อง สาม ซึ่งเป็นครอบครัวของเธอที่เธออยู่มา สิบ กว่าปีแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังพูดถึงผลงานละครที่เธอคิดถึงด้วยค่ะ
ช่องสามก็คือบ้านหลังที่สองของเราอยู่แล้วค่ะ ก็ให้ให้โอกาสมาตั้งแต่แบบตั้งแต่ตอนแรกจนถึงวันนี้ ก็มีมีที่ยืนในในวงการนี้ก็เพราะช่องสามให้โอกาสค่ะ เป็นความอบอุ่นที่เหมือนแบบเป็นคนที่เป็นทุกอย่างให้กับเราได้ค่ะ เพราะว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะ เขามีวุฒิภาวะที่แบบว่าพร้อมที่จะให้คำปรึกษา ก็ที่ตอนนี้กำลัง on air อยู่ที่ ซี เอช สาม plus ใช่ไหมคะ ก็ไม่คิดว่า <laughs> ไม่คิดว่าจะได้เห็นค่ะ แต่ว่าก็ก็เขาเอามา on air เด็กจนหนูจำไม่ได้แล้วอะค่ะ จำอะไรไม่ได้เลย like แต่ว่านานแล้วค่ะ น่าจะน่าจะเรื่องแรกนะคะ ใช่ค่ะ บ้านก้านมะยม
ผลงานตอนนี้ที่กำลังถ่าย
ค่ะ ก็มีคือเธอแล้วก็ลายกินรี
ใครอยากเห็นญาญ่าแบบละอ่อนนะคะ สามพลัสพรีเมียมบ้านก้านมะยมเข้าไปดูกันได้นะคะ
ค่ะ แต่ว่าต้องสมัครกันก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่เข้าไปดูในแอปนี้ค่ะ